สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาทำเค้กกล้วยหอม อร่อย นุ่มข้ามวันข้ามคืน ขั้นตอนและวัตถุดิบใช้อะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใช้กล้วยน้ำหอม 2 ลูกค่ะ เราจะซื้อมาแล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาเปลือกดำแบบนี้นะคะ จนสุกงอมค่ะ ข้างในเขาไม่เน่านะคะ แกะเปลือกกล้วยออกค่ะ แล้วก็นำไปใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ บดกล้วยให้ละเอียดดีเลยค่ะ การใช้กล้วยสุกงอมทำขนมเค้กกล้วยหอมนะคะ เวลาเราทำขนมเค้กออกมาค่ะ จะดูสวยงามมากๆเลยนะคะ หลังจากเราบดกล้วยเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมขั้นตอนต่อไปกันได้เลยค่ะ ไข่ไก่เราจะใช้อยู่ที่ 2 ฟองนะคะ ตามด้วยเกลือป่น 1 ช้อนชา น้ำมันพืช 75 ml น้ำตาลทรายขาว 150 กรัมค่ะ กลิ่นวานิลา 1 ฝานะคะ แล้วก็ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะใช้ตะกร้อมือนะคะ ตีจนน้ำตาลละลายดีเลยค่ะ พอเราตีส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายดีแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ให้ใส่กล้วยบดตามลงไปค่ะ แล้วก็ตีให้เข้ากันอีกรอบนะคะ ตีไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอมาถึงขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้ใส่เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนชานะคะ ผงฟู 2 ช้อนชาค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะใช้แป้งสาลี 350 กรัมค่ะ เราจะใช้วิธีการร่อนแป้งแบบนี้นะคะ เวลาเราทำเค้กออกมาค่ะ เค้กเขาจะได้มีเนื้อเนียนและก็นุ่มฟูค่ะ หลังจากนั้นให้ใช้ตะกร้อมือค่ะ ตีแบบนี้นะคะ และก็เวลาตีแป้งค่ะ ให้ตีวนด้านล่างนะคะ เนื้อแป้งเขาจะได้กระจายตัวดีค่ะ เราก็ผสมเนื้อแป้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์ขั้นตอนต่อไปกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใช้ถ้วยฟอยล์นะคะ รุ่นนี้จะบรรจุได้ 100 ml ค่ะ แล้วก็ถ้วยกระดาษแบบนี้นะคะ หาซื้อได้ตามร้านโชห่วยได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะนำถ้วยกระดาษไปใส่ถ้วยฟอยล์นะคะ ส่วนถ้วยฟอยล์นะคะ เราจะใช้นึ่งไม่เกินอยู่ที่ประมาณ 6-7 รอบค่ะ หลังจากเราใส่ถ้วยกระดาษเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำเนื้อขนมค่ะ มาเทใส่ถ้วยนะคะ อย่าเทล้นปากถ้วยค่ะ เวลาเรานำเค้กกล้วยหอมไปนึ่งค่ะ เค้กกล้วยหอมเขาจะฟูขึ้นเป็น 2 เท่าเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ ครัวอร่อยจังทำได้ออกมา 15 ถ้วยค่ะ ทุกคนสามารถนำสูตรนี้ไปทำอาชีพได้เลยนะคะ เป็นสูตรที่ทำเค้กกล้วยหอม นุ่มฟูอร่อยมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำไปใส่หม้อซึ้งนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะนำไปนึ่งด้วยไฟอ่อนสุดนะคะ ห้ามนึ่งด้วยไฟแรงค่ะ เราจะใช้เวลาในการนึ่งอยู่ที่ประมาณ 25 นาทีค่ะ จนเค้กกล้วยหอมสุกดีค่ะ เราก็ได้นึ่งผ่านมา 25 นาทีแล้วนะคะ เค้กเขาก็สุกแล้วค่ะ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ หน้าเค้กเราทำออกมานะคะ สีสันสวยงามมากๆเลยค่ะ หรือว่าเราจะใส่ถ้วยฟอยล์แล้วก็ปิดฝาแบบนี้ได้เลยนะคะ เวลาเรานำไปจำหน่ายนะคะ คิดคำนวณต้นทุนให้ดีๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อด้านในของเค้กกล้วยหอมกันนะคะ นุ่มมากๆเลยค่ะ นี่คือเนื้อด้านในของเค้กกล้วยหอมนะคะ ส่วนรสชาติเขาจะไม่หวานมากค่ะ จะหวานพอดีและก็มีความหอมมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ครัวอร่อยจังก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ